อ่าครับผมอ่าสวัสดีครับเพื่อนๆอ่าตอนนี้ช่างนาก็มาอยู่ อ่าอ่าสำนักสงฆ์หรือว่าวัดป่าวัดป่าศรีสวัสดิ์ครับผม อ่าอำเภอยางศรีสุราษฎร์เนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ช่างนามาฮอดแล้วอ่า จะมาเบิ่งครับผมอ่า ที่ครูบาอาจารย์เพิ่น เฮ็ดซุ้มพักอ่าอยู่เขาอยู่ปริวาสกรรมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะครับเนาะไป นี่ครับ อืมนี่ป้ายทางเขาเพิ่นเนาะครับเนาะ อ่าเป็นป้ายเป็นป้ายทางเขาเพิ่น ครับผมนี่ฮะ ครับ นี่ เนาะเพื่อนๆเนาะครับเนาะ กะช่างนาก็มาครับมาเฮ็ดกรอบพระอยู่นี่เนาะครับเนาะ ครับผม ครับ นี่นะครับที่เพิ่นพักเพิ่นหยังเนาะอ่าพระเขามาอยู่ อ่า ในป่าครับผมป่ามาเขากำเนาะครับเนาะอืม ครับอ่าเดี๋ยวเขาเขาไปเบิ่งข้างในกันเนาะครับเนาะอืมในทางเขาครับผม ครับผม ครับเนี่ยสถานที่เพิ่นเขามาหอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะสถานที่พระครูบาอาจารย์เพิ่นพักเนาะครับเนาะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เด้อขน่อยครับผม อืม ขออนุญาตครับผมนี่สุ่มเพิ่นพักครับผม เพิ่นก็มา เข้าสู่ปริวาสกรรมเนาะครับเนาะ อันนี้งานเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแล้วครับนี่ อืม ครับ ครับสุ่มที่เพิ่นพักเพิ่นหยังเนาะครับเนาะอืม พระครูบาอาจารย์อยู่ นี่ก็ร้านค้าครับร้านของอ่าช่างนาเฮ็ดกรอบพระเนาะครับเนาะก็มาอยู่น้ำเพิ่นขายของหรือว่ามาเฮ็ดกรอบพระ ครับผมมื้อนี้งานกับบ่มีครับผมก็เลยมา อันทายให้ เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะหรือว่าครูบาอาจารย์เบิ่งอ่าที่ว่าพระเพิ่นมาพักจังสี่อยู่จังไดนะครับเนาะ นี่ คนกลุ่มร้านค้าเพิ่นก็อยู่ข้างในก็มีเนาะครับเนาะอ่านี่ร้านช่างนาอยู่ข้างนอก สะท้อนแสงจักหน่อย ครับผมกลับมาอยู่จังสี่แล้วครับผมมา เฮ็ดกรอบพระนำครูบาอาจารย์นำปลาปริวาสเนาะครับเนาะอืม นี่ครับ อยู่จังสี่ครับผมครับเดี๋ยวเบิ่งคลิปต่อไปนะครับเนาะ ครับผมอ่าเดี๋ยวนี้เข้าเขามาหอดแล้วเนาะครับเนาะอืมเขามาหอดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง อ่าการ อ่าเป็นอยู่ของครูบาอาจารย์เนาะครับเนาะอืมเดี๋ยวผมสิพาเพื่อนๆไปเบิ่งเนาะครับเนาะอืม ขออนุญาตเด้ออันคุณครูบาอาจารย์ครับผมอืม วันนี้ก็ขออ่าเบิ่ง ที่พักผ้าอาศัยของครูบาอาจารย์ที่เขาอ่าอยู่ อ่า ที่เขามาอยู่อันในป่าเนาะครับเนาะอืมอยู่กรรม คือชื่อว่าอ่าเข้าสู่ปริวาสกรรมว่าอยู่จังไดเนาะครับเนาะ อ่าพระสงฆ์เพิ่นอยู่จังไดก็อยู่จังซี่แหล้วครับผมนี่อืมก็มาปรากฏหรือว่าสมัยซุมื้อนี่ก็เจริญไปหนาเนาะครับเนาะเพิ่นใส่เต็นท์ใส่ โดมบ่ง่ายๆซะครับก็อยู่ได้จังซี่กันฝน กันแดดได้ดีเนาะครับเนาะอืมนี่ครับผม ครับผมอืมเดี๋ยวมาเบิ่งซุมนี้เนาะครับเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นพักพาอาศัยจังได อ่างานปริวาสกรรมเพิ่นก็พากันหมู่จังจังซี่แหล้วครับ อืมนี่ครับผมเพิ่นก็อยู่จังซี่เนาะครับเนาะเพื่อนๆครับผม ครับ นี่แหละครับเพิ่นมาพัก จังซี่นี่ อ่าสั่งหน้าก็มาฮอดมาถึงหลายมื้อแล้วก็มื้อนี้ก็ได้โอกาสมาเฮ็ดคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งมื้อนี้ก็เป็นวันโกนเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็โกนหัวซอยโกนหัวครับผมมื้อนี้ ครับปงผมครับใส่ซับให้มันถือเพิ่นว่าครับผมอืมผมเป็นโยมก็ลางเทื่อก็เว้าถือบ่ผิดเนาะอันเพื่อนๆน่ะ คำใดที่ผิดก็ขออภัยเด้อข้าน้อยครับผม ครับผมอืม <laughs> ครับนี่ก็ร้านช่างหน้าเนาะครับเนาะมาอยู่นี่ก็หลายมื้อแล้วอยู่นำครูบาอาจารย์ครับผม อืม ครับ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เนาะถ่ายทำมื้อนี้ครับ ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะ อืม เพิ่นก็มาอยู่พักพาอาศัยครับ นี่ครับเพิ่นพักอยู่จังซี่เนาะครับเนาะอืม อยู่ในนี้ก็ ร่วมเบิดลูกกำเพิ่นก็มีอยู่ห้าสิบสองรูปเนาะครับเนาะ <coughs> ครับ คลิปนี้ผมก็ลงแต่เดือน อ่าวันที่สิบหกเดือนมีนาเด้อครับเด้อ ครับผม เบิ่งคลิปต่อไปนะครับเนาะครับผมนี่ก็ย่างเข้ามาข้างในแล้วครับผมอืมพี่น้อง เพื่อนๆเนาะครับเนาะย่างเข้ามาข้างในแล้วก็มาเห็นร้านค้าหลายๆเนาะครับเนาะนี่มาอยู่จังซี่ครับผมนี่เพิ่นก็มา ขามาขาย ในงานปริวาสกรรมอ่ะเดี๋ยวเรามาถามเบิ่งคุณพ่อเบิ่งครับผมว่าเพิ่นเป็นจังไดขายดีบ่เนาะ <coughs> สวัสดีครับคุณพ่อขายดีบ่ครับผม
ขายดีครับขายดีหวัดดีครับ
เออครับผมอืมกะนี่แหละครับก็อยู่จังซี่
ขายดีขายดี ครับมีช่องละอา
ครับผม
พญาเท้าเอว
ครับ
มีเจ้าโป่งคามเจ้าขนเหล็กครบสูตร
ครับผมคุณพ่อขายมาหลายปีแล้วบ่ครับผม
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
บ่โอ้นี่แหละครับหน้าหน้าตาคุณพ่อแล้วมาขายยาสมุนไพรเนาะครับเนาะนี่
ครับสิบกว่าปีแล้วครับ
สมุนไพรต่างๆพวกเครื่องรางของขลัง
มีเถาหลง
ครับผม
เถาหลงเถาวันหลง
อืม โอ้คุณพ่อเราก็ขายมาหลายปีครับอ่า
มีที่
ต้นไม้ก็มีเนาะครับเนาะ
เพาะเพาะเอามาขายก็มี
ครับ
มีกิ้งกลางดง
อืมอันนี้พระเพิ่นไม้เพิ่นแกะพระเนาะครับอืม
หัวใหญ่ๆเออไม่ไม่นี่ไม่
กามา
ท้องละอา
อืม
แต่คุณใสมนต์ดำยาสั่ง
น่านครับผม
พญาเท้าเอวก็แก้ปวดหลังปวดเอวแก้ปวดฟันแก้คันแก้ริดสีดวงทวาร
ครับ อืม ครับผมนี่ละการเป็นอยู่ของอันพ่อค้าแม่ค้าที่มาค้าขายกับบ่บ่บ่ดีปานใดครับผมก็เว้าแล้วก็คนก็บ่ค่อยปานใดดอกครับผม อืมช่วงนี้เนาะนะครับเนาะช่วงโควิดเนาะครับเนาะ
ช่วงโควิด
เออใช้ได้อยู่
พอได้
อ่านี่ก็
ค่าน้ำมันอยู่
อ่า อันนี้กับพญาทำเอวคำเอวครับผม อืม นี่แหละครับการค้าการขาย
ไอ้เขียวๆก็คือเครือเถาหลง
อืม ครับก็ไปกลุ่มเดียวกันแหละครับกับพ่อใหญ่กับช่าง นากรอบพระกำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้เนาะครับเพื่อนๆครับผมก็จะมีจังซี่แหละครับนี่ไปน้ำกันครับผม อืมอ่ะเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งคลิปต่อไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ นี่ครับทางเขาเพิ่นครับผม อืม ครับ ข้างในเพิ่นก็เป็นลานถ้ำเนาะอืมพื้นที่นี่ก็เป็น ป่าของอันวัด ที่เพิ่นมาพักพาอาศัยเนาะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้กับผมก็ขอจบซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะอืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าช่องหน้ากรอบพระเด้อครับผมอืม ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวถ้าชมคลิปหน้าต่อไปเนาะครับเนาะสวัสดีครับ